สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ออกมาเดินจ้ะวันนี้ออกมาเดิน แดดออกดีจ้ะนะ แต่ว่าหนาวจ้ะ แดดออกดีจ้ะแต่ว่าอากาศยังหนาวอยู่นะเพื่อนๆนะ อากาศยังเย็นอยู่จ้ะ อันนี้ข้างบนนี่คือมอเตอร์เวย์จ้ะ อันนี้ลอดสะพานจ้ะไปฝั่งทางนู้น ทางที่ว่าจอยเคยเดินไปกับแอนดี้นั่นแหละจ้ะ รถวิ่ง คนก็ทั้งเดินทั้งวิ่งนะเพื่อนๆ ไม่น่ากลัวจ้ะนะ เห็ดจอยก็โอ้โห เหี่ยวหมดแล้วเพื่อนๆ เห็ดหูหนูจอยนี่คือแบบ พอหิมะละลายนะเพื่อนๆนะ เห็ดก็จะคือแห้งอะจ้ะนะ จะไม่สดเขาจะแห้ง เดี๋ยวจอยจะให้ดูทางนู้นตรงนี้จอยขี้เกียจข้ามไปเพื่อนๆ เห็ดก็คือจะไม่สด เพราะว่า2-3 วันมาเนี่ยนะ2 วันมาเนี่ย คือฝนไม่ตกจ้ะนะ ฝนไม่ตกแล้วอากาศมันแบบ มันไม่ค่อยแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่อับชื้นนะจ้ะนะ ก็เลยแบบว่าเห็ดก็เลยไม่สด ก็เลยกลายเป็นเห็ดแห้งจ้ะ คนก็วิ่งจ้ะ คนกำลังวิ่งมาจ้ะ เห็นไหมเพื่อนๆ ผู้บ่าวจ้ะ เด็กเด็กวัยรุ่นจ้ะเขาวิ่งออกกำลังกายเพื่อนๆ เนี่ยเห็ดที่ว่าจอยเจออยู่ตรงเนี้ย แต่ว่ามันเหี่ยวแล้วเพื่อนๆ มันเหี่ยวมันแบบ เก็บไปก็คือว่าเอาไปตากแป๊บเดียวแห้งจ้ะ ถ้าแบบว่าแบบสดๆที่เหมือนที่จอยเคยเก็บนะ จะใช้เวลาการตากนี่นานมากเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนั้น บรรยากาศจ้ะ ก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆนะ จอยก็เดินเกือบทุกวันนะจ้ะ วันไหนฝนไม่ตกจอยก็เดินออกกำลังกายของจอยจ้ะนะ ตอนเช้าๆเดิน เดินไปเรื่อยๆนั่นแหละจ้ะ มันอยู่ตรงไหนแล้ววันนั้นเห็นตอนนี้มันดำแล้วมองไม่เห็นเลยเห็ด มองหาเห็ดไม่เจอแล้วเพื่อนๆสงสัยจะอยู่ฝั่งนู้น เหมือนเขามาตัดอีกนะเนี่ยน่ะใช่ไหมมองไม่เห็นเพื่อนๆ มันใกล้จะสุดทางแล้วเนี่ยมันยังมองไม่เห็นเห็ดที่ว่าเห็นวันนั้นเลย เขาตัดหญ้าจ้ะ หลวงมาตัด ทำความสะอาดทางเดินให้มันแบบว่า ไม่ให้มันมีต้นไม้ปกคลุมเยอะจ้ะ นี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจอยพาดู โทษทีเด้อถ้ากล้องมันแบบว่าสั่นสะเทือนเพื่อนๆ นี่ไง มันก็จะแห้งแบบนี้เพื่อนๆ แห้งอย่างเงี้ยจ้ะ แห้ง อย่างเงี้ย มันแห้งอย่างเงี้ยจ้ะ นะ แห้งหดตัวลงจนแบบว่าไม่มีเค้าโครงเดิมเลยจ้ะ เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ไม่เป็นไรจ้ะนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวหน้าหนาว หรือฝนตกหรือเฉอะแฉะอีกเขาก็งอกอีกจ้ะนะ เพราะตอนนี้จอยก็ไม่ได้เก็บไปกินไงเพื่อนๆนะ ไม่ได้เก็บไปจ้ะ เพราะว่า ไอ้นี่ ไม่ค่อยชอบกินเห็ดอยู่ด้วยจ้ะ ถ้าที่เก็บไปเอาเก็บไปให้เพื่อนจ้ะนะ เพื่อนจอยเขากินไง แต่ตัวจอยเองไม่ค่อยกินจ้ะ ไม่ใช่สายเห็ดจ้ะนะ สายกินเห็ดอย่างเงี้ย จอยเลยไม่ศึกษาเรื่องเห็ดไง คือเป็นคนที่ไม่ชอบกินเห็ดอยู่แล้วอะ ถ้าศึกษาก็จะไปเก็บ อันไหนที่จะเก็บจอยก็จะศึกษา แต่อันที่ว่าจอยจะเก็บจ้ะนะ จอยเป็นคนที่จะไม่ศึกษาทุกเห็ดจ้ะ เพราะว่าจอยไม่ได้กินนะ จะตั้งใจศึกษาเห็ดก็ตอนไอเห็ดที่ว่าเราจะเก็บอะ ไอเห็ดอันไหนที่ไม่คิดจะเก็บก็คือจะไม่ศึกษาไม่อยากจะรู้จ้ะ ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ หรือไว้ให้คนที่เขากินไปศึกษามาไปเก็บเอาจ้ะ นี่จ้ะ เดินไปจ้ะ จะเดินมาจากด้านหลังเนาะ อันนี้เดินขึ้นเนินจ้ะ เริ่ม ด้านเพื่อนๆ เริ่มเหนื่อย มันเป็นเนินชันไง ลมก็มาเป็นพักๆจ้ะ จะให้ดู นี่จ้ะ แต่ ถ้าช่วงหน้าร้อนนะ จะสวยมากเพื่อนๆ อันนี้มัน ยังไม่ร้อนมากจ้ะ ยังไม่สปริงเลยจ้ะ สภาพด้านหลังจ้ะ มันเงียบดีนะเพื่อนๆนะ จอยชอบเดินอย่างนี้แหละจ้ะนะ บางทีอาจจะไม่ได้ให้เพื่อนๆดูอะไรมากมาย แต่บางทีอ่ะอยากให้ดูธรรมชาติจ้ะนะ การใช้ชีวิตอยู่ที่ อังกฤษเนาะว่า ธรรมชาติก็เป็นยังไง มีที่ไหนให้เดินมั่งอะไรอย่างเงี้ย จะให้จอยบรรยายทุกอย่างจอยบรรยายไม่ได้นะเพื่อนๆจอยไม่ถนัดเรื่องบรรยายว่า ฟาร์มเขาปลูกอะไรดอกไม้พันธุ์อะไรต้นไม้ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยจอยไม่รู้นะเพื่อนๆนะเพราะว่าจอยไม่ได้สายดี สายแบบ อธิบายเกี่ยวกับ ต้นข้าวต้นหญ้าหรือดอกไม้อะเพื่อนๆนะจอยไม่ถนัดจ้ะ เดี๋ยวจอยจะให้ดูวิวด้านหมู่บ้านจอยอันนี้หมู่บ้านคุณตาคุณยายที่เพิ่งย้ายมาอยู่นะเพื่อนๆนะ คุณตาคุณยายย้ายมาอยู่แถวนี้ บ้านจอยอยู่นู้นเห็นไหม จอยจะซูมให้ดู เพื่อนๆเห็นไหมไอ้ที่ว่าโรงเบียร์อันนั้นอะตรงที่โรงเรียนจอยจ้ะจอยอยู่ตรงนู้นเนาะ อันนี้โรงเบียร์ใหญ่จ้ะของซัมสมิธของจอห์นสมิธนะเนี่ยที่มันมี ที่ปล่องเขาเรียกปล่องเนาะปล่องควันนะจ๊ะ น่าจะหน้าหมู่บ้านจอยอยู่ตรงนู้นเนี่ยที่แบบ เห็นโรงเบียร์ขาวๆนะเห็นไหมเนี่ย น่าจะ น่ะ หมู่บ้านจอยจ้ะอยู่ตรงบ้านจอยเลย นี่ซูมให้ดูเนาะคนเขาก็จะเดินได้หลายพื้นที่จ้ะบ้านจอยเดินสามารถเดินได้หลายพื้นที่นะพื้นที่หมายถึงหลายทิศหลายทางอะจ้ะจะอธิบายแบบนี้ นั่นก็บ้านคนจ้ะ แต่หมู่บ้านตรงนี้จะมีแต่บ้านแบบหลังใหญ่ๆเพื่อนๆนะอธิบายไปให้ฟัง จะแพงมากเนี่ยตรงเนี้ย จะมีสระว่ายน้ำมีสวนใหญ่มากเพื่อนๆนะเข้าไปข้างในจะใหญ่มาก เป็น คือจอยอยากได้มากดูข้างนอกอาจจะเล็กแต่ข้างในนี่ใหญ่ใหญ่มากสวนอะจอยชอบสวนแล้วบ้านก็หลังใหญ่ด้วยจ้ะเนี่ย ข้างล่างมันก็แอนดี้ทำความสะอาดบ้านหลังเนี่ยสีขาวๆขึ้นมีปล่องไฟอะนะ ขึ้นมาสองอันอะแอนดี้ทำความสะอาดบ้านหลังนั้นแต่ว่าสวนเขาใหญ่มาก ราคาบ้านจะแพงจ้ะนะ Stoughton Village จ้ะอันนี้เขาเรียก Stoughton Village เนาะ มันอยู่ติดกับ Tadcaster จ้ะนะ เขาก็จะไปซื้อของที่ในหมู่บ้านจอยกันจ้ะนะไปซื้อนมซื้อของกินของใช้หาหมออะไรก็ในหมู่บ้านจอยจ้ะ แต่ของจอยนั่นคือเป็นในเมืองเลยนะเมืองคือในตัวเมืองเลยจ้ะ อันนี้แยกออกจากตัวเมืองนิดเดียวแต่ติดกันเลยจ้ะ นะ ก็อยู่ติดกันสามารถเดินไปมาหากันได้นะ แล้วก็ มี สามเส้นทาง3-4เส้นทางสามารถเดินได้จ้ะ ในนี้ จอยก็เดินบ่อยจ้ะจอยเดินมาทางนี้บ่อยนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ไม่เดินเดินบ่อยมากจ้ะ ถ้าใครติดตามจอยตั้งแต่เริ่มต้นก็จะเห็นจ้ะเห็นว่าจอยถ่ายฟาร์มตรงนี้ถ่ายหมู่บ้านนี้บ่อยเนาะ จอยจะออกมาเดินตอนเช้าๆก่อนจ้ะก่อนไปทำงาน จะออกมาเดินก่อน ถ้าฝนตกหรือมีธุระอย่างอื่นก็ไม่ได้มาจ้ะ เดี๋ยวก็ กระเทียมป่าก็จะงอกนะเพื่อนๆนะกระเทียมป่าจะเยอะ ตรงเนี้ยตรงเนินเนี้ย แต่จอยเป็นคนที่ไม่ชอบกินกระเทียมป่านะเพื่อนๆนะกลิ่นมันแรงจ้ะ จอยไม่ชอบกินกระเทียมป่า แต่กินผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะนะ ไอ้ผักเสี้ยนฝรั่งทำไมต้องชื่อว่าผักเสี้ยนฝรั่งทำไมรู้ว่าเป็นผักเสี้ยน มันมีอยู่ในหนังสือจ้ะว่าทานได้นะเพื่อนๆนะมันมีอยู่ในหนังสือจ้ะ จอยก็อ่านในหนังสือมันทานได้จ้ะเขาเรียก garlic mustard อะไรสักอย่างนี่แหละจ้ะ mustard อะไรประมาณนี้นะ กินได้จ้ะ ไม่ได้แบบว่าไปเห็นอะไรก็เก็บเก็บเก็บกินเพื่อนๆไม่ใช่อย่างนั้นจ้ะขนาดของกินได้ยังจอยยังไม่เก็บกินเลย กระเทียมป่าถ้าไม่ชอบก็ไม่กินอ่ะจ้ะนะ จอยจะเลือกอันไหนที่ว่าจอยอยากจะกินนะจ๊ะจอยถึงจะเก็บเพื่อนๆจอยจะบอกเอาไว้ก่อนเดี๋ยวบอกว่าเก็บสิคะบอกคือไม่กินไม่อยากเก็บจ้ะนะ ไม่อยากทำลายธรรมชาติจ้ะอันไหนที่เราไม่กินแล้วก็ปล่อยให้มัน อยู่ตรงนั้นแหละหรือให้คนที่เขากินเก็บจ้ะนะจอยจะไม่เก็บไปทิ้งจ้ะ ไม่กินไง นี่เขายังไม่ได้ไถนะเพื่อนๆนะอันนี้ยังไม่ได้ไถยังไม่ได้ ปลูกอะไรจ้ะนะยังไม่ได้ไถแต่ที่มองเห็นแดงๆนั่นคือเขาไถแล้วจ้ะไม่รู้เขาปลูกอะไรเพื่อนๆ ม้าจ้ะ แต่ก็มีคนเดิน ตำรวจก็รออยู่บนเนินนั้นจ้ะนะมีรถตำรวจจอดคอยดูว่าคนมาพวกวัยรุ่นจับกลุ่มกันไหมอะไรประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆเดลจ้ะเพื่อนๆออกละเนี่ย
จะพาดู daffodil
สวยงามมากเลยจ้ะนี่เขาปลูกนะเพื่อนๆนะไม่สามารถขุดของเขาได้นะเนี่ย สวยมากเลยจ้ะ เห็นไหม สวยสวย เขาปลูกนะเพื่อนๆนะจอยไม่สามารถที่จะไปถอนไปขุดของเขาได้นะเพื่อนๆ เนี่ย มีคนถีบจักรยานเด็กๆจ้ะ ไม่เหรอ ใหญ่เขาจะถีบจักรยานเยอะนะเพื่อนๆนะ คนเขาก็เดินแล้วก็มานั่งตามแชร์จ้ะคนแก่ <laughs> เด็กเขาถีบจักรยานโรงเรียนปิดเทอมไง นี่โรงเรียนปิดเทอมเพื่อนๆล็อกดาวน์ เด็กบางกลุ่มไม่ได้ไปโรงเรียน เห็นไหมคนแก่ก็นั่งกัน ไก่เพื่อนๆ กุ๊ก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  มันฟังจอยเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ จ้ะ จะอยู่อย่างเงี้ยตลอดนะเพื่อนๆนะไก่ตัวเนี้ย เขาจะอยู่อย่างนี้ตลอดจ้ะ อยู่ที่เนี่ย อยู่ฟาร์มตรงเนี้ย เนี่ย ฟาร์มตรงเนี้ยก็จะมีไก่ตัวเนี้ยตลอดจ้ะ เมื่อก่อนจะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ หายไปไหนก็ไม่รู้ สงสัยหมาป่าเอาไปกินแล้วจ้ะ เพื่อนๆ เขามีเจ้าของนะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ อาหารเขาก็จะพวกแครอทแล้วก็อาหารไก่อาหารเม็ดจ้ะ เสียงนกเพื่อนๆเอ้ยธรรมชาติมากๆเลยจ้ะ จอยชอบเสียงนกนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็บ้านจ้ะ ฝั่งนี้ก็บ้าน ฝั่งนี้ที่จอยเดินจ้ะเพื่อนๆเดินอ้อมไปทางนู้น อ้าวพี่แอนดี้ กลับมาละ เอาน้ำใส่ถังด้วยนี่ เพิ่มน้ำใส่น้ำหมดเพื่อนๆ ดอกไม้จอยจ้ะ ดินที่ซื้อมาดอกไม้ สวยเนาะเพื่อนๆเนาะ ถึงบ้านแล้วจ้า โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย